สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องสั้นจากหนังสือนะคะ วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายของการนำเนื้อหาสาระที่น่าสนใจจากหนังสือเรื่องกฎการสนทนาของคนคุยสนุกค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอปิดท้ายกันที่ เรื่องของผู้หญิงกันบ้างนะคะ ซึ่งเรื่องของผู้หญิงเนี่ยมันก็เป็นวงสนทนาที่ เรียกว่า เรียกว่าถ้าผู้หญิงมารวมตัวกันเมื่อไหร่เนี่ย เวลาเราไปเอ่อสถานที่ไปแฮงเอาท์ไปกินกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีผู้หญิงอยู่กลุ่มนึงอะค่ะ ที่จะต้องนัดเพื่อนแล้วก็มาพูดคุยกันว่าชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไรสารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าในวงของผู้หญิงสนทนาที่คุยกันเนี่ย มันมีไฮไลท์เด็ดอยู่สามเรื่องด้วยกันที่ผู้หญิงเวลาที่แบบว่า เวลามาเจอกันเนี่ยเขาก็จะต้องมาเมาส์มามาแชร์กันว่าเฮ้ยเรื่องของฉันนะมีเรื่องอย่างนี้มาบอกนะว่าเรื่องของเธอมีเรื่องอะไรล่ะที่น่าสนใจจริงๆก็มีหลายเรื่องค่ะแล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนแต่ว่าคุณโยชิดะได้นำหัวข้อสามหัวข้อที่เป็นหัวข้อฮิตมากในหมู่ของวงสนทนาผู้หญิงนำมาฝากกันนะคะเผื่อแบบ คุณผู้ชายเนี่ยที่แบบว่าอยากจะทำให้ ผู้หญิงเนี่ยคุยสนุกในวงสนทนาผู้หญิงเนี่ยคุณควรจะศึกษาเอาว่าเป็นอย่างไรในการที่แบบว่า เวลาผู้หญิงคุยเรื่องผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเขาจะโฟกัสที่อะไรนะคะเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยเรื่องแรกก็คือการไดเอทและเรื่องของสุขภาพนะคะเขาบอกว่าการไดเอทและสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ ทุกคนให้ความสนใจใช่แน่นอนอันนี้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจริงเพราะว่าทุกคนตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าโลกเนี่ยมันมีโควิดที่แบบว่าต้องทำให้ต้องดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนะฮะซึ่งตอนนี้ คนทุกทุกระดับทุกรูปแบบตอนนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของชีวิตมากขึ้นเพราะว่า ถ้าชีวิตถ้าสุขภาพไม่ดีมันจะมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะโดยเรื่องสุขภาพเนี่ยผู้หญิงก็จะชอบเมาส์กันเลยว่า แต่ละคนมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรในการในเรื่องของการรักษาสุขภาพ อย่างเช่นการไดเอทไดเอทเนี่ยจะเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกเลยค่ะว่าผู้หญิงจะโฟกัสเป็นพิเศษเลยเวลาเห็นใครลดน้ำหนักแล้วประสบความสำเร็จนะเขาก็อยากจะรู้ว่าเขามีวิธีลดน้ำหนักอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรออกกำลังอย่างไรทานอาหารอย่างไรแล้วก็ กินน้ำวันละเท่าไหร่แล้วการพักผ่อนเขานอน นอนเท่าไหร่นะคะซึ่ง เวลาที่ผู้หญิงเนี่ยได้เคล็ดลับไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากเป็นแบบแบบคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะนำเรื่องราวของเขาเนี่ยมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันทั้งเรื่องของการกินการนอนการออกกำลังกายรวมถึงการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราได้ยินเรื่องที่แบบว่าเขาไดเอทมาได้ลดน้ำหนักมาเท่านี้เนี่ยเขาก็อยากจะเขาอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นวิธีที่ดีเลยที่จะทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันน่ะจะต้องสุขภาพดีขึ้นมาบ้างแล้วฉันจะต้องเรียนรู้แล้วว่า ดูแลสุขภาพอย่างไรให้เหมือนกับที่เขาลดน้ำหนักสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราดูฟังข้อมูลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ควรจะฟังจาก ประสบการณ์แล้วก็ มาปรับใช้ดูแล้วเข้ากับชีวิตของเราไหมถ้ามันยังมีบางจุดที่ยังบกพร่องก็ลองหาวิธีคืออาจจะต้องใช้วิธีของหลายๆคนที่แบบว่าเอาบางส่วนบางตอนมาแล้วเอามาแมทกันแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นวิธีไดเอทของของตัวเราเองนะคะ มาถึงเรื่องที่สองค่ะนี่คือเรื่องดูดวงกันบ้าง อันนี้บอกเลยว่า เป็นของคู่กันผู้หญิงกับเรื่องของ เรื่องของการดูดวงเนี่ยเวลาได้คำทำนายอะไรเนี่ยก็จะนักจะนำมาพูดมาแชร์กันในวงสนทนาว่าเนี่ยเธอฟังไว้นะตอนนี้ราศีกุมตอนนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะเธอต้องดูแลตัวเองนะ อันนี้มันจะเป็นคำคำพูดที่เวลาผู้หญิงได้ยินมันจะรู้สึกแบบ Amazing อะค่ะคือแบบว่าเขาจะรู้สึกว่าอย่างโดยเฉพาะคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยพอพอโดนคำทำนายจากเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องระวังแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาดูดวงไม่ว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะขอเทคนิคอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าขอให้เป็นแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะไม่ใช่ว่าคุณไปดูหมอ เอ่อที่ไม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 ่มีหลักสูตรที่มันที่มันเชื่อถือได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ อาจจะอ่านจากเว็บไซต์ก็ได้ว่าสิบสองราศีวันนี้ดวงเป็นอย่างไรดวงดวงเกี่ยวกับชีวิตการงานเป็นอย่างไรสุขภาพเป็นอย่างไรความรักเป็นอย่างไรแล้วก็ลองเอามาพินิจพิเคราะห์ดูถ้าคิดว่ามันน่าสนใจเนี่ย ก็สามารถนำไปแชร์ให้กับเพื่อนผู้หญิงที่นั่งวงสนทนากันด้วยได้นะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเรื่องความแตกต่างทั้งนิสัยและพฤติกรรมของผู้ชายและผู้หญิง อันนี้เป็นเรื่องที่ เวลาที่ผู้หญิงเนี่ย ในวงสนทนาที่แบบว่ามีชีวิตมีครอบครัวเนี่ยบางทีเนี่ย ชีวิตส่วนตัวของเขากับชีวิตส่วนตัวของเราบางทีมันก็แมทกันไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องศึกษาดูว่า ผู้ชายมีนิสัยอย่างนี้เพราะอะไรและทำและผู้หญิงมีนิสัยอย่างนี้เพื่ออะไรซึ่งในวงสนทนาเนี่ยเขาจะสามารถนำมาแชร์มาแบ่งปันจากประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ทำงานกับเพื่อนต่างเพศได้แต่ว่าข้อมูลเนี่ยแนะนำว่าต้องมีหนังสือที่อ้างอิงได้มีข้อมูลที่เชื่อถือได้มีเว็บไซต์ที่เป็นทางการและน่าเชื่อถือให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณพูดสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรประมาณนี้บางทีมันจะส่งข้อมูลผิดๆไปเรื่อยนะฮะ แล้วผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยบางทีก็อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวงสนทนาผู้หญิงเนี่ย ถ้าจะคุยเรื่องความแตกต่างผู้ชายผู้หญิงขอเป็นเรื่องที่มีสาระและมีที่มาที่ไปที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องที่คิดเองเออเอง แล้วก็นำมาพูดมั่วซั่วแล้วทำให้คนในวงสนทนาเข้าใจผิด อันนี้เป็นเรื่องที่มันมันนอกจากจะ นั่นจะเกิดความเข้าใจผิดแล้วมันอาจจะมีปัญหาหนักกว่าเดิมด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแล้วความเชื่อใจในตัวของเราในของสายตาคนอื่นก็จะหมดไปด้วยนะคะ อันนี้ก็นี่คือสามเรื่องที่นำมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องสุด topic สุดฮิตในวงสนทนาผู้หญิงนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะนี่คือหัวข้อของหนังสือเรื่องกฎการสนทนาของคนคุยสนุกของคุณโยชิดะเทรุยูกินะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ แล้วก็ช่องทางเว็บไซต์ร้านหนังสือชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง อีบุ๊กก็ได้ หรือว่าช่องทางหนังสือก็ได้นะ อยากได้เป็นเล่มก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากได้หนังสือเป็นเล่มของ WeLearn จริงๆ และได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท welearnbook ดอท คอม นะคะ ซื้อได้ ซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเวลาแบบหาหนังสืออย่างนี้ไม่เจอก็ซื้อที่ welearnbook ดอท คอม อะค่ะ ก็คุ้มทีเดียวค่ะ เพราะว่าส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดได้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 ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ลดไปได้ส่วนหนึ่งทีเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเรื่องสั้นจากหนังสือที่ YouTube Channel ลูกยอยศกรนะคะ หาดูแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เผื่อมีคอนเทนต์ใหม่หรือว่ามีคลิปใหม่ก็จะได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมและรับฟังด้วยนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ